อันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
นี่จะเป็นหมูกรอบสองใจนะครับ แต่ถ้าคุณอยากมีใครผมไม่สองใจนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเมนู fish and chips นะครับ ปลาทอดกับมันฝรั่งทอดที่รสชาติเข้ากันดีเหมือน you and me ที่เข้ากันเข้ากัน ส่วนนี้จะเป็นมาม่าต้มยำ
ถ้างานไม่ทำจะโดนไล่ออก
ถ้างานไม่ทำจะโดนไล่ออกนะครับ
ขอโทษค่ะลูกค้า มานี่เลย งานการไม่มีทำได้ไงมาโตลูกค้าอยู่นั่นแหละ
พี่ก่อนจะว่าผมอะพี่ปล่อยมือลูกค้าก่อนไหม
อุ้ย <laughs> ก็กลัวเขาหลงว่าแต่กุมภาแล้วมีคนกุมมือหรือยังคะ
นี่มันตุลา
ก็เห็นหน้าก็ลืมวันลืมคืนเลยเดี๋ยวลูกค้าเชิญทางด้านนี้นะคะ เชิญค่ะเชิญน้องๆพี่ฝากดูแลโต๊ะนี้ดีๆหน่อยนะพี่ปีอะโทรมาเมื่อเช้าเพราะว่าเขากำลังจะพิจารณาหุ้นส่วนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหญ่
หุ้นส่วนใหญ่
ใช่อย่าให้เขารู้ตัวนะถ้าใครทำดีปลายปีนี้มีโบนัสดูแลเขาแบบ VVIP เลยอะทำได้ปะ
ได้ค่ะ
ดีมากงั้นพวกเรามา Brewave Gaysorn สวย
ลูกค้าเมื่อยตรงไหนบอกพลอยได้เลยนะคะ
อุ้ย ที่นี่มีบริการนวดด้วยเหรอครับ
สำหรับลูกค้า VVIP สำหรับลูกค้าเราบริการพิเศษอย่างดีแบบนี้อยู่แล้วทุกคนค่ะ
ลองเมนูนี้นะครับ
แบบนี้ผมทานไม่สะดวกครับ
อุ้ยคำใหญ่ไปใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเคี้ยวให้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องป้อนครับเดี๋ยวผมกินเองได้ครับ
ไม่ต้องเกรงใจครับผมเป็นบริการพิเศษสำหรับลูกค้าพิเศษอยู่แล้วครับผม
ผมพิเศษยังไงครับ
ก็หล่อเป็นพิเศษไงคะ
หน้าอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นไวน์อย่างดีของทางร้านเลยครับ
ผมไม่ได้สั่งครับ
นี้ทานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ทานเฉยๆอาจจะฝืดคอนะครับผมขอนำเสนอ3สาวดาวบันเทิงจากทางร้านเลยนะครับ Music
พี่แมทผมเข้ามาในร้านไม่เห็นพนักงานสักคนเลยไปไหนกันหมด
เอาก็หนูให้ไปดูแลหุ้นส่วนใหญ่อะคะ
หุ้นส่วนไหน
ก็ที่พี่ปีโทรมาบอกว่าเดี๋ยวมีคนมาหาพี่ปี คนที่พี่ปีจะให้เป็นหุ้นส่วนใหญ่ไงหนูก็เลยให้ไปดูแลแบบจัดเต็ม
จัดเต็ม
เต็มระบบเลยค่ะ
เต็มระบบเย็ดเปียก วันนี้เขาไม่ได้มา
ฮะ
เออ
ไม่มาเหรอคะ
ใช่
ไม่น่าประจวดนั่นคือใครอ่ะ หยุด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 กันให้หมดเลยลูกค้าไม่ใช่หุ้นส่วนใหญ่เหรอคะ
เปล่าครับ
แต่คุณมาทำหาพี่ปี
ใช่ครับผมเห็นพี่ปีในคลิปเลยอยากมาถ่ายรูปกับพี่ปีเฉยๆครับเอานวดต่อสิครับกำลังเคิร์มเลย
นวดอะไรอะคะไม่สองใส่ก็หน้าก็หมดแล้ว
ไม่รู้ละเคลียร์กันเองใครกินอะไรไว้น่ะจัดการเคลียร์ด้วยแล้วกันแมท
มาสนุกกันต่อสิ
สนุกกับผีสิสั่งเมาเลยกู
แกสั่งแล้วใช่ไหมงั้นลุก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 ไปเลยฉันอะอยากเมา